เมนูนี้มีส่วนผสมมีขนุนมีส่วนผสมประกอบด้วยใบชะพู ตอนนี้กำลังหั่น ใบชะพูต้องล้างด้วยความสะอาดหมดจด นี่ล้างทีละใบละใบเพื่อความ ปลอดภัย ล้างผ่านน้ำเลย จะมาทำเมนูวันนี้มีใบชะพูเป็นส่วนประกอบใบ ชะพูขนุนอ่อนแล้วก็อะไรนะชะอมใช่ไหมมีชะอมด้วย ถ่ายซิเมนูอะไร ส่วนประกอบของเมนูวันนี้เพิ่มเติมนี่หมู3ชั้น แล้วก็พริกแกงต่างๆพริกแกงต่างๆนี่พริกแกงที่มีอยู่แล้วก็กะทิสำเร็จรูปนะจะเหนื่อยไปทำไมในเมื่อมีของสำเร็จรูปนะ
ไม่ อะ นี่ของเรานี่ใช้จากระดับ
แล้วก็นี่ขนุนหั่นชิ้นๆไว้แล้วขนุนอ่อนหั่นชิ้นๆแล้วก็นี่ใบอะไรนะชะอม แล้วก็ใบชะพูนะไปเด็ดมาเมื่อเช้านี้นะ มีคุณค่าทางอาหารสูง แต่ต้องล้างให้สะอาดแบบนี้นี่นะเพื่อความถูก สุขลักษณะอนามัยที่ดี กินอยู่อย่างปลอดภัย คือเอาหมูมาย่างในกระทะ เทฟลอน แต่ไม่มีเทฟลอนแต่มันก็ร่อน ทนมากเลยเนี่ย ไม่ต้องกลัวจะร่อน ใช้ตะหลิวเหล็กอะไรก็ได้ ไม่ต้องกลัวพัง สำหรับเอาไปโยนได้แบบนี้โยนได้ไหม
ให้ล่วงของเขา
โอ้หูจะหักนะถ้าเกิดลวกแล้วหูจะหักไม่มีมือจับเลย ทำแบบเขาไม่ได้ต้องทนุถนอมมาไว้ใช้จะไปโยนทิ้งโยนขว้างไม่ได้
ทำมึงไปร้อยไม่ร้อยใช้ไม่ได้
<laughs> ต้อง
ล่วงลงมา
อันนี้คือหมู
ย่างให้น้อง
อันนี้ชั้นเดียวใช่ไหมเนี่ย
ให้น้องเนย
อ๋ออันนี้ไม่ได้มาทำอาหารอ๋อมาทำอีกเมนูหนึ่งสำหรับน้องเนย นำหมู3ชั้นมาย่างในกระทะ เพื่อจะไปเป็นส่วนประกอบของอาหาร เมนูวันนี้ ที่มีใบชะพูมีขนุนอ่อนมีใบชะอม มีพริกแกงมีกะทิ เราจะมาปรุงกันนะทำส่วนประกอบทุกๆอย่างให้สุกกัน พร้อมมาปรุงทีเดียว สาเหตุที่มาย่างในกระทะเนี่ยนะมันจะไม่มีควันเพราะมันหมูมันจะต้องหยดในเตาถ่านจะควันขโมงเดี๋ยวก่อให้เกิดอะไรนะมลภาวะอีกใช่ไหมมีควันเกิดให้ก่อให้เกิดควัน จะทำให้เกิด PM 2.5 ลอยไปในอากาศอีกนะก็เลยเอามา ทอดมาย่างในกระทะเลยนะจะไม่มีควัน
จับ
แล้วก็จะได้น้ำมันหมูไปด้วยโอ้ยระเบิดระเบิด
โอ้ยไปไกลๆ
จะได้น้ำมันหมูมาด้วยไปทำอะไรทอดอะไรต่อได้ ได้ผลผลิตต่อ
ตัวของแก่แล้วเนี่ย
โอ้โหโรงงานข้างๆพังทลายเนื่องจากแผ่นดินไหวเปล่า
ไหนแล้วก็
ถ้าเกิดเราไปย่างในเตาถ่านนะมันก็น้ำมันก็จะไม่ได้ใช่ไหมลงไปในเตาถ่านหมดนะ นี่เราก็จะได้น้ำมันหมูเพิ่ม คุ้มค่าจริง
ไม่กระเด็น
ๆแล้วเอาฝามาปิดกันกระเด็นออกมา เราจะได้หมูเหลืองๆกรอบๆหอมๆเอาไปใส่แกงคั่วขนุน สุกแล้วก็ตักลงไป เราก็จะได้น้ำมันไปใช้ประโยชน์ได้อีกอย่าง
ย่าง มันออกกลายเป็นหมูทอด มันออก โหถ้าย่างใส่เตามันก็หยดโอ้โหน้ำมันมันเยอะ เอาก็ตอนนี้แน่ เดี๋ยวย่างอีกก็หดไปอีก
หมูย่างก็จะกลายเป็นหมูทอดโดยอัตโนมัติ <laughs> เราจะได้น้ำมันหมูเพิ่มมาด้วย
เออ อืม
สองอย่างในคราวเดียวกัน คุ้มจริงๆเดี๋ยวเราก็จะไปหั่น เราก็จะไปปรุงแกงคั่วขนุนกัน มาหั่นหมูย่าง ถ้าเกิดเราย่างด้วยเตาถ่านมันก็จะแห้งแข็งไม่นุ่มนี่คือเคล็ดลับในการย่างหมู มันจะได้หมูที่นุ่มเจ้าของหมู
หมู หมูทอดแล้ว
เอามาปรุงอาหารแล้วนะครับเจ้าของหมูหมูสามชั้นที่ให้มา
วันนี้จะมากินไหมเนี่ย
วันนี้จะมากินไหมเนี่ย
แม่ก็บอกไม่2 โล
<laughs> บอกขับรถมาไกลจะคุ้มไหม กับการกินหมู อาหารหมูย่าง เอาหั่นหั่นหั่น เนี่ยมันจะหอมเหมือนกับการปิ้งย่าง ดีกว่าปิ้งย่างเตาถ่าน มันจะนุ่มแล้วก็จะชุ่มฉ่ำด้วยน้ำมัน แล้วเราก็จะเอาเนี้ยนะไปใส่ในแกงคั่วขนุน
ถ้าย่างเตาแล้วมันถ่านแล้วมันดำ
ย่างเตาถ่านดำด้วยมีควันเยอะอีก
น้ำมัน
อันนี้คือ
เฮ้ย
ไม่ต้องไปย่างในเตาถ่านนะหมูก็สุกเหมือนกัน